จะพาชมช่วงล่างรีโวบรรทุกสามตันเป็นรถเพลาเดิมนะครับ มา ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะมีใครหลายคนคงได้ดูแล้วนะฮะแต่ว่ามีใครหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับรถเพลาเดิมนะครับท่านสามารถปรับแต่งเอามาบรรทุกสามตันได้นะครับ นี่ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเปลี่ยนกระทะล้อนิดนึงเป็นกระทะล้อรถบรรทุกนะฮะกระทะล้อบรรทุกเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากกว่ากระทะเดิมติดรถนะครับ กระทะลูกนี้เป็นกระทะสิบสี่นะฮะ ใช้ขอบสิบสี่กว้าง เจ็ดจุดห้า นิ้วใช้ยาง เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้า ขอบสิบสี่นะครับ เป็น เอ็กซ์ ซี ดี นะ เสริมแหนบกระดานชุดล่างสี่แผ่น ชุดบนไม่ได้เสริมนะครับ มีแหนบขั้นกลางหนึ่งแผ่นฮะ จัดทรงแบบง่ายๆครับ ใช้แหนบกระดานสิบสองมิล สี่แผ่น ด้านหน้าก็มีลูกยาง กันกระแทกนิดนึง ส่วนด้านหลังนั้น ใช้ลูกยางใหญ่นะครับ เป็นลูกยางกันกระแทกลูกใหญ่ ก็เพื่อให้มีช่วงเด้งพอๆประมาณกับข้างหน้านะครับ เวลาบรรทุกแล้วให้แหนบหน้ากับแหนบหลังเนี่ยรับน้ำหนักพอๆกัน รับน้ำหนักพร้อมกันนะฮะแหนบจะทำงานได้ดีนะครับ ถ้าลูกยางหน้าชิดเกินลูกยางหลังห่างเกินข้างหน้ารับก่อนข้างหลังรับทีหลังก็ไม่ดีนะฮะพยายามเซตให้ลูกยางข้างหน้าแล้วก็ลูกยางข้างหลังนั้นรับน้ำหนักพอๆกันนะฮะ นี่ครับคันนี้ไม่ได้ตัดลูกยางนะครับใช้ลูกยางเดิม เป็นการไม่ได้ตัดลูกยางเลย เสริมแหนบแค่สี่แผ่นครับ ใช้โช้คคู่เดียวก็คือโช้คติดรถนี่แหละครับ เป็นโช้คติดรถนะ คันนี้ปรับแต่งไม่เยอะครับ ชุดบนไม่ได้เสริมสองงอนะฮะ มีลูกยางกันกระแทก ช่วงล่างแบบนี้บรรทุกได้ครับสามตันนะฮะสบายๆนะครับ ไม่ต้องปรับแต่งเยอะอะไรเลยนะฮะดูนะฮะ เพียงแค่เราเสริมแหนบสี่แผ่น แล้วก็ใช้ของเดิมซ้อนเข้าไปใต้ล่างหนึ่งแผ่น ของเดิมขั้นกลางหนึ่งแผ่น ข้างบนไม่ได้ใส่สองงอ แต่คันนี้เปลี่ยนตรงเตงเป็นตรงเตงเจ็ดนิ้วนะครับ อือหือ เจ็ดหรือแปดเนี่ย โอ้แปดนิ้วครับ รีโวเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องติดซุ้มอยู่เรื่อยนะครับ เปลี่ยนตรงเตงท้ายรถก็จะสูงนะครับมันจะได้อย่างเสียอย่าง คันนี้เขามี แต่ลมด้วยนะครับปรับแต่งใส่แต่ลมด้วยแป๊ดๆ <laughs> นี่ฮะจะให้ดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้ เป็นช่วงล่างที่บรรทุกได้สามตันเช่นเดียวกันคันนี้มิตซูบิชินะครับ นี่ฮะ ชุดบนก็อาจจะเสริมแหนบเข้าไปเพิ่มนะครับ แหนบมิตซูบิชิเนี่ยแหนบด้านบนเนี่ยเขาจะบางนะครับแต่ว่าเขาจะกว้าง ชุดล่างก็เสริมประมาณสี่แผ่นเหมือนกันครับ แล้วก็ใช้ของเดิมมาซ้อนเอา เปลี่ยนเป็นโช้คบรรทุกครับคันนี้ ช่วงเด้งเขาจะมีเยอะนะครับ ช่วงเด้งจะมีเยอะก็คือแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างเนี่ยที่เขาห่างกันเนี่ยเวลารถวิ่งเปล่าๆเนี่ย แหนบชุดบนจะทำงานก่อนจะทำให้รถนิ่มนะครับ เวลาเซ็ตก็พยายามให้มีช่วงเด้งเยอะๆนะ แต่ทรงรถจะต้องเป็นทรง standard นะครับนะฮะถ้ามีช่วงเด้งเยอะทรงรถก็จะเป็นทรง standard คือจะสูงนะครับ อันนี้ก็เซตแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ลูกยางหน้าพังหมดแล้วครับ <laughs> แหนบบิดนิดหน่อยครับนะฮะถ้าแหนบบิดมันก็จะมีรอยติดคัสซีนะครับ เวลาแหนบขึ้นไปก็จะไปติดคัสซีนะฮะจริงๆแล้วต้องดัด ปรับแต่งใหม่นะครับด้วยการถอดสแลกคลายสแลกแล้วก็ตีแหนบให้ตรงเพื่อให้เข้ามันอยู่ในล็อกนะฮะ ใช้แหนบบิดมันก็จะดังนะครับคราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นกระทะปั๊มเป็นกระทะ บรรทุกเหมือนกันเป็นกระทะโรงงานนะฮะ ขอบสิบสี่เช่นเดียวกันครับ น่าจะกว้างแค่หกนิ้วครึ่งนะฮะกระทะแบบนี้ ชุดหน้าเขาจะปรับแต่งใส่ล้อแม็กคันนี้นะครับแต่ว่าโช้คหน้าจะเป็นโช้คเดิม ไม่ได้โหลดครับใส่ล้อหน้าสิบเจ็ด คันนี้ไม่ค่อยได้วิ่งไกลแล้วครับปลดระวางวิ่งเกือบ เจ็ดแสน กิโลแล้วรถแก๊สนะ ไททันแก๊สเก่งมากๆคันนี้สุดยอดจริงๆรถแก๊สนี่น้อยคันที่จะวิ่งได้ถึง เจ็ดแสน กิโลนะฮะ แต่คันนี้ถึงครับ คันนี้เขาสุดยอดรถแก๊สไททันแก๊ส แต่ก็ปลดระวางแล้วแหละนะฮะเพราะว่าเอาไว้สำรอง วิ่งใกล้ๆเอา นี่แหละครับช่วงล่างสำหรับรถบรรทุกก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับบางคนก็อยากจะแต่งให้มัน หนาๆตึบๆบรรทุกดีๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าบางคน ไม่ได้อยากได้ตึบสักเท่าไหร่ก็เอาแบบธรรมดาธรรมดาก็ดูทรงที่ผม รีวิวให้ดูก็ได้นะครับนะทรงแบบนี้ก็สามตันก็ใส่ได้สบายๆระดับสามตันกว่าๆก็ใส่ได้นะครับ เป็นรถเพลาเดิมนะฮะ ใช้เพลาเดิมทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นรีโวหรือว่าไททัน ก็เป็นรถทรงเพลาเดิม เฮ้ยตัวอะไรแฟม ใครๆก็รู้จักครับตัวอะไร <laughs> นี่ครับโอเคนะวันนี้ก็พาช่วงล่างสามตันมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ เผื่อเพื่อนๆแฟนคลับใหม่ๆยังไม่ได้มาดูกันนะฮะก็ลองดูนะ ช่วงล่างสามตันเพลาเดิมครับ ใส่แค่นี้เองแหนบชุดล่างแค่สี่แผ่น นะก็เซตแบบนี้ก็ได้นะครับนะขับนิ่มดี รถเปล่าๆก็จะมีช่วงเด้ง ช่วงนิ่มสำหรับรถเปล่าช่วงหนักก็ แหนบกระดานก็จะทำงานนะครับ ก็คล้ายๆแบบนี้เลย โอเคให้ดูคันนี้อีกนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ก็ใส่แหนบสี่แผ่นด้านล่างเป็นแหนบสิบสองมิล มีขั้นกลางหนึ่งเอาของเดิมมาซ้อนได้ล่างอีกหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ใส่ลูกยาง ให้ลูกยางเกือบขึ้นไปชิด กับแหนบด้านบนนะฮะ แต่ปกติแล้วคันนี้ ช่วงเด้งเขาก็จะมีเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ตอนนี้เขาใส่ของไปแล้วนะฮะ รถก็จะย่อลงมา ทรงแหนบแบบง่ายๆครับนะฮะไม่ต้องเซ็ตยากอะไรมากมาย ระดับนี้ ใช้งบประมาณเท่าไหร่ แหนบคู่หนึ่งเนี่ยนะฮะก็อยู่ประมาณพันกว่าบาท เสริมเข้าไป สี่คู่ นะครับก็ประมาณสี่ห้าพันบาท เปลี่ยนตะแหลกใหม่ เปลี่ยนตรงเตงใหม่ เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ หกเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะ ปรับแต่งระดับนี้นะครับ จริงๆต้องใช้สองงอหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ได้เสริมสองงอนะสองงอก็จะรับ น้ำหนักช่วยตัวบนอีกครั้งหนึ่ง ก็ ก็จะดีถ้าเสริมสองงอได้ก็จะดีแต่ถ้าไม่เสริมก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเควันนี้ก็พา ช่วงล่างของ รถที่บรรทุกใช้งาน สามตันมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ เป็นรถเพลาเดิมนะ บรรทุกได้สามตัน ทั้งสองคันเลยครับ โอเค ฝากบอกเพื่อนๆด้วยครับนี่ครับบรรทุกแค่สามตันก็เซ็ตแค่นี้ก็พอแล้วครับใช้ได้แล้วบ๊ายบาย